สวัสดีทุกคน เธอถูกไล่ออกเพราะแสดงความเมตตาต่อชายชราที่ยากจนอับอาย และเสียใจเธอจากไปด้วยน้ำตา โดยไม่รู้เลยว่า เขาคือเจ้าของร้านที่ปลอมตัวมาวันต่อมาเขากลับมาด้วยอำนาจ และความจริงทำให้ทุกคนในร้านอาหารตะลึง ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง และคุณกำลังดูจากที่ไหนมาเริ่มกันเลย คิดว่านี่เป็นสถานสงเคราะห์ หรือไงอลิเซีย เสียงแหลมคมของคาเรนดังตัดผ่านเสียงอึกทึกในร้านอาหารราวกับมีดเธอชี้ไปที่พนักงานเสิร์ฟที่ยืนตัวสั่นในผ้ากันเปื้อนสีดำและเสื้อเชิ้ตขาวสะอาดอลิเซียกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากมือกำสมุดจอดเออแน่น คุณผู้หญิงคะเขานั่งอยู่คนเดียวตรงนั้น ไม่มีใครแม้แต่จะเสนอน้ำให้เขาดื่มสักแก้ว คาเรนตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่คิดว่านั่นคือปัญหาของเธอหรือคิดว่าเธอสามารถฝ่าฝืนนโยบายบริษัทได้เพราะรู้สึกสงสารคนเร่ร่อนที่เดินเข้ามาจากถนน เธอพยักหน้าไปทางชายชราหนวดเคราเทาในกางเกงยีนขาดที่นั่งในบูธสีแดงเสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นรองเท้าบูทเก่าคร่ำแต่ดวงตาคู่ลึก และตื่นตัวของเขาไม่เคยละจากเหตุการณ์อลิเซียพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขาดูหิวน้ำค่ะฉันแค่ให้กาแฟเขาถ้วยหนึ่งมันไม่ได้มากอะไรเลย คาเรนหัวเราะอย่างเยาะเย้ยเรียกการใช้ของในสต็อกฟรีว่าไม่มากงั้นเหรอคิดว่าลูกค้าที่จ่ายเงินไม่เห็นหรือไง เธอชี้ไปรอบๆห้องอาหารที่มีคนแสร้งทำเป็นไม่สนใจ แต่เห็นได้ชัดว่ากำลังฟัง พวกเขาจะคิดว่า เรารับใช้คนจรจัดไปแล้ว นี่ไม่ใช่ร้านอาหารข้างถนนธรรมดานี่คือสถานประกอบการมาตรฐานสำคัญ น้ำตาคลอในดวงตาของอลิเซียแต่เธอบังคับตัวเอง ให้ยืนตัวตรง ด้วยความเคารพค่ะเขาก็ยังเป็นมนุษย์แค่เพราะเขาดูเหนื่อยหรือเสื้อผ้า คาเรนตวาดอย่ามาสอนฉันเรื่องมนุษยธรรมหน้าที่ของเธอคือทำตามคำสั่งไม่ใช่เล่นบทนักบุญเข้าใจไหม เธอถูกเตือนมาก่อนแล้ว เรื่องใช้เวลากับโต๊ะนานเกินไปคุยมากเกินไปฝ่าฝืนกฎและตอนนี้ยังมาแจกอาหารฟรีอีก ริมฝีปากของอลิเซียสั่นเธอกดนิ้ว ลงบนปกเสื้อราวกับจะยึดตัวเองไม่ให้ล้มฉันไม่ได้ตั้งใจขโมยฉันแค่คิดว่า มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมคาเรนโน้มตัวเข้าใกล้เสียงของเธอต่ำลงเป็นเสียงกระซิบที่ดังพอให้บูธใกล้เคียงได้ยิน ความเหมาะสมไม่ได้จ่ายบิลวินัยต่างหากและเห็นชัดว่า เธอไม่เหมาะกับงานนี้ ลมหายใจของอลิเซียติดขัด ได้โปรดอย่าทำแบบนี้ฉันทำงานสองกะฉันส่งเงินกลับบ้าน เพื่อซื้อให้แม่ถ้าคุณไล่ฉันออก คาเรนส่ายหัวด้วยความสมเพชจอมปลอม โอ้เริ่มมาด้วยข้อแก้ตัวแล้วทุกคนมีเรื่องน่าสงสารของตัวเอง อลิเซียคิดว่าเจ้าของจะสนใจงั้นเหรอคิดว่าลูกค้าจะให้ทิปเพราะสงสารเธอ ไม่เลยพวกเขาจ่ายเพื่อการบริการที่เป็นมืออาชีพ ไม่ใช่เพื่อการกุศล เสียงดังก้องเมื่อช้อนหลุดจากมือสั่นของอลิเซียตกลงบนพื้นลายตารางเธอก้มลงเก็บอย่างรวดเร็วใบหน้าแดงก่ำด้วยความอับอายเมื่อยืนขึ้นคาเรนเขียนอะไรบางอย่างลงบนคลิปบอร์ดแล้ว เธอจบแล้ว คาเรนประกาศอย่างเย็นชาถอดผ้ากันเปื้อนออกวันนี้ เป็นกะสุดท้ายของเธอ เสียงฮือจากลูกค้าบางคนที่แอบฟังอยู่ดังขึ้นชายชราในบูธขยับตัวเล็กน้อย มือของเขากำขอบโต๊ะแน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ และความอดทน แต่เขายังคงเงียบอลิเซียพูดด้วยน้ำเสียงแตกพร่าคุณผู้หญิงได้โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้ง ฉันจะทำงาน โดยไม่พักฉันจะคาเรนรีตา น่าสมเพชคิดว่าการวิงวอนจะทำให้ดูเข้มแข็งขึ้นหรือ เธอทำให้ร้านอาหารนี้อับอายต่อหน้าทุกคนเธอชี้ไปที่ชายชราในบูธเขานั่นคือตัวอย่างที่เธออยากให้เป็นแจกอาหารให้คนเร่ร่อนคิดว่าคนมาที่นี่เพื่อกินข้าวข้างๆคนแบบนั้น อลิเซียหันหน้าไปสายตาของเธอสบเข้ากับชายชราชั่วขณะเธอเห็นบางอย่างในแววตาของเขาความเมตตาความเข้าใจหรืออาจเป็นความเศร้าแต่นั่นยิ่งทำให้น้ำตาของเธอไหลหนักขึ้นคาเรนตวาดถอดชุดนั้นออกเธอถูกไล่ออกมีผลทันทีคำพูดนั้นหนักหน่วงสิ้นสุดอลิเซียแทบทรุดแต่เธอยังยืนหยัดกำผ้ากันเปื้อนราวกับเป็นเกราะสุดท้าย รอบตัวเธอความเงียบหนาหนักเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงเก้าอี้ของชายชราที่ค่อยๆเอนหลังเขายังคงจับตาดูทุกอย่างอลิเซียกระซิบด้วยความเจ็บปวดฉันแค่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องคาเรนเยาะเย้ยแล้วดูสิว่ามันพาเธอไปถึงไหนห้องอาหารเหมือนเล็กลงผนังรอบตัวเหมือนรัดแน่นอลิเซียเช็ดน้ำตาด้วยมือสั่นความสิ้นหวังบีบรัดหัวใจเธอถามด้วยเสียงแผ่วฉันจะบอกอะไรครอบครัวฉันตอนนี้ คาเรนหันหลังอย่างเย็นชาไม่ใช่ปัญหาของฉันออกไปและอย่ากลับมาสายตาของชายชรายังคงจับจ้องการเงียบของเขาดังยิ่งกว่าคำตะโกนเขาเคาะนิ้วบนโต๊ะขากรรไกรเกรงเขาเห็นพอแล้วแต่ตอนนี้เขายังไม่พูดอะไรอลิเซียเดินไปที่ห้องพนักงานไหลตกโลกของเธอพังทลายโดยไม่รู้ความจริงของชายที่เธอช่วยเหลือหรือพายุที่กำลังจะตามมาในวันต่อไป เช้าวันต่อมาร้านอาหารเต็มไปด้วยจังหวะปกติเสียงจานกระทบกันเสียงพูดคุยเบาๆและกลิ่นกาแฟสดที่กำลังชงแต่บางอย่างรู้สึกแตกต่างพนักงานกระซิบกันด้วยความกังวลเพราะข่าวลือแพร่สะพัดชายชราในชุดขาดจากเมื่อวานกลับมาแต่ครั้งนี้เขาเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ กางเกงยีนขาดและแจ็คเก็ตเก่าหายไปแทนที่ด้วยชายในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มตัดเย็บอย่างดีรองเท้าขัดเงาและนาฬิกาทองที่ส่องแสงวาวใต้แสงไฟหนวดสีเงินของเขายังอยู่แต่ตอนนี้มันกรอบใบหน้าที่เต็มไปด้วยอำนาจอลิเซียที่ยังเจ็บปวดจากการถูกไล่ออกมาที่ร้านเพื่อรับเช็คเงินเดือนสุดท้ายดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นเขายืนพูดกับพนักงานทั้งหมด คาเรนที่ถือคลิปบอร์ดหน้าซีดแต่ฝืนยิ้มสวัสดีตอนเช้าค่ะชายคนนั้นเริ่มต้นเสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้องอาหารก่อนที่เราจะเปิดร้านฉันต้องการความสนใจจากทุกคนฉันชื่อชาลโรบินสันฉันเป็นเจ้าของเครือร้านอาหารนี้ห้องอาหารเงียบสนิทมีดส้อมหล่นลงพื้นบางคนร้องอุทานรอยยิ้มของคาเรนแตกสลายเหมือนกระจกอลิเซียอ้าปากด้วยความสับสนเมื่อวานเขาดูเหมือนขอทานถูกเมินและถูกเหยียดหยามวันนี้เขาควบคุมห้องราวกับราชา สายตาของชาญสมองไปที่เธอด้วยความอ่อนโยนเขาเดินเข้ามาใกล้คุณหนูผมต้องขอโทษคุณอลิเซียกระพริบตาขอโทษครับเขาพยักหน้าสีหน้าเคร่งขรึมผมขอโทษสำหรับสิ่งที่คุณสูญเสียเมื่อวานความมีเกียรติงานและความเคารพเพียงเพราะคุณแสดงความเมตตาต่อผมเขากวาดสายตามองไปรอบห้องจ้องไปที่คาเรนผมมาที่นี่โดยปลอมตัวเพื่อดูว่าพนักงานของผมปฏิบัติต่อคนแปลกหน้าอย่างไรเพื่อดูว่าความเมตตามีอยู่ในกำแพงนี้หรือไม่ ความเงียบนั้นอึดอัดคาเรนหน้าแดงท่านคะถ้าฉันพูดได้เธอฝ่าฝืนนโยบายเธอให้บริการคนที่เห็นชัดว่าหยุดคำเดียวของเขาตัดคำแก้ตัวของเธอคุณทำให้พนักงานที่ซื่อสัตย์อับอายต่อหน้าลูกค้าที่จ่ายเงินคุณปฏิบัติต่อมนุษย์คนหนึ่งเหมือนขยะเพราะเสื้อผ้าของเขาและที่แย่ที่สุดคุณทำมันด้วยความภาคภูมิใจคิดว่านั่นทำให้คุณเป็นผู้จัดการที่ดีขึ้น ปากของคาเรนเปิดและปิดแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาชานสหันกลับไปหาอลิเซีย คุณไม่ได้เห็นคนเร่ร่อนคุณเห็นจิตวิญญาณที่หิวโหยคุณให้ในสิ่งที่คุณสามารถให้ได้ และสำหรับสิ่งนั้นคุณถูกลงโทษเรื่องนี้จบลงวันนี้ มือของอลิเซียสั่นเทิ้มท่านคะฉันไม่ได้ทำเพื่อรางวัลฉันแค่ไม่อยากเดินผ่านคนที่ดูเหนื่อยและหิว ชานสพูดอย่างหนักแน่นนั่นคือเหตุผลที่คุณควรอยู่ที่นี่ ไม่ใช่แค่ที่นี่ แต่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นร้านอาหารนี้ต้องการหัวใจ และเมื่อวานคุณพิสูจน์แล้วว่า คุณมีหัวใจ เสียงพึมพำเห็นด้วยดังขึ้นจากพนักงานคนอื่นบางคนถึงกับปรบมือเบาๆคาเรนยืนนิ่งอำนาจของเธอกำลังพังทลาย ชาพูดต่ออลิเซียผมอยากให้คุณกลับมาไม่ใช่ในฐานะพนักงานเสิร์ฟแต่เป็นหัวหน้างานประจำชั้นมีผลทันที ความเมตตาของคุณมีค่ามากกว่าคลิปบอร์ดใดๆมากกว่ากฎที่ลิดรอนศักดิ์ศรีของผู้อื่น น้ำตาไหลลงมาบนแก้มของอลิเซียเธอ เอามือปิดปากส่ายหัวด้วยความไม่อยากเชื่อฉัน ฉันไม่รู้จะพูดอะไร พูดว่าตกลง ชาญสตอบเบาๆพูดว่าตกลง และเป็นตัวของตัวเองต่อไปลูกค้าที่เริ่มทยอยเข้ามาได้ยินบางส่วนของการสนทนา เมื่ออลิเซียพยักหน้าเช็ดน้ำตาครึ่งหนึ่งของห้องอาหารเริ่มปรบมือคาเรนพูดตะกุกตะกักท่านคะฉันบริหารที่นี่มาสามปีฉันคิดว่า ฉันทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ชาญสตวาดไม่มีความหมายหากขาดความซื่อสัตย์จากนี้ไปคุณถูกปลดออกจากหน้าที่เก็บของและออกไปเสียงร้องอุทานดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครปกป้องเธอคาเรนมองหาการสนับสนุนรอบตัวแต่ไม่พบเธอเดินออกไปรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นราวกับค้อนตี ชาญสถอนหายใจหนักๆแล้วหันกลับไปหาอลิเซีย เมื่อวานผมทดสอบทุกคนมีเพียงคุณที่ผ่านคุณให้ความเป็นมนุษย์แก่ผมเมื่อสิ่งที่ผมสวมใส่คือความน่าละอายสำหรับสิ่งนั้นผมจะไม่มีวันลืมคุณอลิเซียพูดด้วยน้ำเสียงแตกขอบคุณค่ะฉันคิดว่า ฉันเสียทุกอย่างไปแล้ว เขาวางมือบนไหล่เธออย่างมั่นคง บางครั้งเราสูญเสียบางสิ่ง เพื่อค้นหาสิ่งที่สำคัญจริงๆ เมื่อวานคุณเสียงานวันนี้คุณได้อนาคต พนักงานปรบมือดังขึ้นลูกค้าเข้าร่วมปรบมือจนห้องอาหารดังก้องอลิเซียยืนอยู่ท่ามกลางทั้งหมด อึ้งกำผ้ากันเปื้อนราวกับถ้วยรางวัลแทนที่จะเป็นภาระ ชาพูดครั้งสุดท้าย ร้านอาหารนี้จะไม่เพียงแค่เสิร์ฟอาหาร แต่จะเสิร์ฟความเคารพถ้าคุณไม่สามารถแสดงความเมตตาต่อคนยากจนคุณทำงานที่นี่ไม่ได้ และด้วยคำพูดนั้นความจริงของเขาทำให้ทุกคนเงียบงัน ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณอย่าเลื่อนผ่านกดไลค์วิดีโอสมัครสมาชิก เพื่อรับเรื่องราวชีวิตจริงที่น่าตื่นเต้น และบอกเราว่าคุณจะทำอะไรถ้าอยู่ในตำแหน่งของเธอแชร์วิดีโอนี้เพื่อเตือนทุกคนว่าความเมตตายังคงสำคัญ